บอกกล่าวเล่าธรรม เสียงอ่านธรรมโดยเทวนูพุทธกาล วันนี้ข้าพเจ้าขอนำ หัวข้อธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพุทธทาสภิกขุ คำว่า โอหิตภโร ตัวกูเป็นของหนัก ยิ่งกว่าโลกทั้งโลก พระอรหันต์คือ ผู้โยนทิ้งของหนักแล้ว โอหิตภโร เราได้ฟังคำว่าอรหันต์อรหันต์มามากพอแล้ว ทีนี้ก็ฟังคำอื่นที่เป็นไวยพจน์ หมายถึงคำที่มีรูป หรือเขียนต่างกัน แต่ใช้เรียกแทนกันได้ ต่อคำว่าอรหันต์ แต่จำเป็นนะ ที่จะต้องใช้คำบาลี โดยมากคนเขาก็ไม่ค่อยชอบคำบาลี ฟังยาก ชวนง่วงนอน แต่เราก็จะแปลคำบาลีนั้น ให้เข้าใจความหมายได้ ไวยพจน์ คำแทนชื่อของพระอรหันต์ มีมากมายหลายสิบ หรือจะพูดว่าหลายร้อยคำก็ได้ มีมากมายหลายสิบคำ เอามาพูดวันหนึ่งก็ไม่หมด แต่จะพูดเท่าที่สมควร เท่าที่จำเป็น ที่จะพูดสักจำนวนหนึ่งเท่านั้นแหละ4 คำหรือ10 คำอะไรก็ได้ และเราจะช่วยให้รู้จักพระอรหันต์ได้มากขึ้น คำแรกที่เราคิดว่า ควรจะพูดก่อนก็คือ คำว่า โอหิตภาโล โอหิตภาโรแปลว่า ผู้ที่โยนของหนักทิ้งเสียลงได้ ทำไมจึงว่าพระอรหันต์คือผู้โยนของหนักทิ้งลงไปเสียได้ ก็นั่นแหละ คือความเป็นพระอรหันต์ เป็นปุถุชนแบกของหนักอยู่ตลอดเวลา มันยึดถืออะไรเข้ามาเป็นตัวกูเป็นของกูของนั่นทั้งหมดจะเป็นของหนัก เป็นตัวกูก็หนัก อย่างเป็นตัวกูเป็นของกู ก็หนักอย่างเป็นของกู อยากจะสงวนความเป็นตัวกูแบกเอาไว้ มันก็ไม่ยอมใคร มันก็ดื้อดึง มันก็ไม่รู้จะยอมใคร ถ้าเป็นของกูของกู มันก็ยึดถือเอาไว้ โดยไม่ยอมให้ใครเอาไป อะไรที่เราเข้าไปมีความรู้สึกว่าเป็นตัวกู ว่าเป็นของกู ก็เป็นของหนักทั้งนั้น ในพระบาลีพระไตรปิฎกท่านระบุไปยังขันธ์ทั้งห้า ว่าเป็นของหนัก ฉะนั้น เราอย่าต้องยึดถืออะไรดีกว่า แม้ชีวิตนี้เราอย่ายึดถือเลย ให้ชีวิตเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตา ควบคุมมันให้เป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตา มันก็ไม่มีความทุกข์ และมันก็เป็นไปได้ตามที่มันจะดีที่สุดได้อย่างไร นับประสาอะไรกับสิ่งอื่น แม้แต่ชีวิตนี้พอไปยึดถือว่าเป็นของกู มันก็กัดเอาทันที ชีวิตนั้นมันจะกัดเจ้าของทันที รวมความแล้วว่า มันไม่มีอะไร เรื่องในขันธ์ทั้งห้านี้เป็นที่รวมแห่งสิ่งทั้งปวง ไม่มีอะไรที่ยึดถือได้ พอยึดถือแล้วมันก็กัดเอาทันทีนั่นแหละ เพราะมันเป็นของหนัก พอไปยึดถือเข้ามันก็หนัก หนักบ่าหนักมือหนักหัวหนักศีรษะที่ทูลที่หิ้วที่หาม พระอรหันต์ท่านโยนของหนักเหล่านี้ทิ้งออกไปหมดแล้ว ท่านจะหนักอะไรเล่า ทีนี้ เรามันไม่ยอมโยนนั่นโยนนี่มันทั้งแบกทั้งทูลทั้งหิ้วทั้งหาบทั้งอะไรอะไรเต็มไปหมด มันก็ต้องมีความหนักเป็นธรรมดา เราดูให้เห็นความหนักข้อนี้สิ แล้วเราจะรู้จักพระอรหันต์อีกทันทีเหมือนกัน ถ้าเรามองเห็นตัวเองที่ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ แล้วมองพลิกกลับนิดเดียวว่า ถ้าไม่มีอย่างนี้ เราก็สบายสิ พระอรหันต์มาแล้วคือพระอรหันต์จะโผล่หน้าให้เห็นแล้ว ตอนนี้รู้จักพิจารณาพลิกกลับตรงกันข้ามกับที่มันเป็นอยู่อย่างโง่เขลานั้น มีอวิชชาเป็นเหมือนกับม่านบังไว้ ก็ทำลายอวิชชาเสียให้สิ้น